สวัสดีครับ วันนี้เราได้แก๊สปิ๊คนิกอันใหม่มานะครับ เป็นแก๊สกระป๋อง อันนี้เป็นของ Zagio นะ สี่ชิ้นเซ็ต mini portable gas stove เดี๋ยวเราลองเปิดกันดีกว่า มีอะไรบ้างข้างใน นี่ตรงนี้ก็จะมีที่เปิดอันนี้ ปึ๊ก ปึ๊ก อ้าว ไม่ไปเปิด เปิดอย่างนี้หรอ มันไม่ได้เปิดอย่างนั้น ตายแล้วเละแล้ว จบแล้วคลิปนี้จบก่อนนะครับ โอเค นี่เมย์ไปเปิดมาให้แล้ว ภายในเซ็ตก็จะมีกระทะมาให้ เป็นกระทะสำหรับย่างแล้วก็ชาบูได้ด้วยนะ อันเนี้ย
ยัง
สวยนะ กระทะสวยนะ
สวยสวยเลยแหละ
ดูดิ ดูดิเคลือบเทฟลอนมาอย่างดีเลยอะ
สวย
เงาเลย แล้วก็เขียนว่า caution hot ระวังร้อน จับไม่ได้ร้อน นี่ แล้วก็มีกรรไกรมาให้ เป็นกรรไกรแบบ multi function นะ เป็นกรรไกรก็ได้ เป็นที่เปิดขวดก็ได้ เปิดกระป๋องก็ได้ดูดิ เป็นแบบที่เปิดกระป๋อง เออ ดีอ่ะ อ่ะ ให้ดูกันชัดๆอีกที นี่เป็นที่เปิดกระป๋อง เห็นไหม เปิดขวดก็ได้ เปิดกระป๋องก็ได้ แล้วตรงนี้ก็เป็นตัวที่เอาไว้หั่นอะไรที่มันแข็งๆอ่ะ เนี่ย สามารถแบบหั่นให้มันแตกได้ แล้วตรงด้านล่างเนี่ยก็จะมีที่
เปิดขวด
ที่แคะปูด้วยใช่ไหม
เปิดขวดกันเปิด
เออ นี่เป็นแบบที่เปิดขวดเลยนี่งัดอย่างเงี้ย เออ เป็นที่เปิดขวดก็ได้ นี่มันมัลติฟังก์ชันมากเลยอ่ะ ไอตัวเนี้ย กรรไกรเจ๋งอยู่นะ
อืม
แล้วก็มีอะไรมาให้อีก
นี่
อืม ก็ลงล็อกพอดีเลย อันนี้ก็เป็นที่คีบน้ำแข็ง
ที่
<laughs>
แหมหม้อชาบูย่างเนื้อที่คีบน้ำแข็งอ่ะก่อน
อ๋อเออว่ะ อันนี้มันเป็นแบบที่คีบแบบพวกย่างเนื้ออะไรเงี้ยได้
ตลก
ใช้แทนเนี่ยคีบเนื้อย่างเนื้อ หรือว่าจะเอาไปคีบถ่านได้ไหม
โอ้ยที่คีบถ่านก็มีแล้วปะ
<laughs> คีบถ่านน่าจะแพงเกินไปนะ นี่มันก็จะลงล็อกของมันได้แบบพอดีเลย นี่มีที่เก็บเนี่ยนะ เออดีอ่ะ นี่นี่รูด้านนี้ เออเนี่ยมันจะเข้ารูของมัน แล้วตรงนี้ก็จะหนีบเอาไว้ เอ้ยดูดิมันเข้าล็อกพอดีเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพระเอกของเราก็คือแก๊สนี่ไง อ่ะเดี๋ยวเปิดแกะถุงก่อนนะ ทำมาเบลแกะถุงเลยลูก <laughs> ไม่รอด ว้าว ดูดีอ่ะ ดูดิ เป็นสแตนเลสเลยเนาะ เนี่ย แล้วหัวแก๊สก็เป็นแบบหัวถี่ๆด้วย เนี่ยอย่างเงี้ยแก๊สแก๊สออกได้เยอะเลยล่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ล็อก เดี๋ยวเราลองปิดฝาก่อนนะ เอาตัวนี้มา ตัวนี้ก็จะอยู่แบบนี้นะ แล้วก็ใส่ด้านนี้ นี่ผิดด้าน นี่เขาจะมีหัวไอ้นี่อยู่หลบอยู่เห็นนะ เออ เป็นที่หลบแบบนี้ เออ แล้วก็มีที่คั่นตรงนี้ด้วย ว้าว ใหม่ๆเลยเนี่ย นี่ก็ปิดอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปิดแล้วลูก <laughs>
อันนี้มันคืออะไรน่ะ
อันนี้จะเป็นตัวที่ล็อกกระป๋องแก๊สไง จะลอง test ไหมล่ะ
เทสิ
อ่ะ ลอง test กันดูแล้วกันนะ
ก็ใส่สิ
โอเค ตัวนี้ก็เป็นตัวล็อก นี่ เปิดกระป๋องระวังนะลูก เด็กถอยหน่อยเร็ว เด็กหลบหน่อยเร็ว
เหม็นแกก็
เออ เดี๋ยวเหม็นแก๊สนะ นี่เราก็ต้องใส่ให้ตรงเขี้ยวตามนี้ เห็นไหม ใส่ตรงนี้ให้ตรงเขี้ยว นี่วางกระป๋อง เปิดตรงนี้ แล้วก็วางให้ตรง เออ ดีนะ มีที่จับกระป๋องอย่างนี้ด้วยอ่ะ ดูดิ แล้วก็พอตรงเขี้ยวแล้วก็ถึงจะปิด อย่างนี้ ดึง ดันลงมาอย่างนี้ อ่า ล็อก ปิดฝา เออ แต่ตรงนี้แค่แค่ปิดงับไว้เฉยๆนะ ไม่ได้มีตัวล็อกอะไร โอเค เดี๋ยวเราลองที่สูงๆหน่อยดีกว่า เดี๋ยวมันต่ำไป เราลอง
อ่าโน้ตบุ๊ก
เอ้ย ไม่เป็นไรหรอก โอเค เดี๋ยวเราจะลองเปิดแก๊สกันดูนะ วางนี่ เออ ตรงนี้ดีอ่ะ ตรงเนี้ยมันมีที่ล็อกของมันเห็นนะ มันจะลงล็อกของมัน เนี่ยดูดิ เนี่ยมันจะเป็นตัวจับ
ก็คือการลื่นเลยเนี่ย
เออ เนี่ย
ดีเลย
ไม่ต้องกลัวเลยว่า
ใช่
เอียงหรืออะไรเงี้ย
อ่า
หม้อจะคว่ำหรือจะเทลงมา ไม่ต้องกลัว
อ่า
ตัวนี้ก็เป็นที่ล็อก อ่า เราดึงล็อกลงมาแล้วเนาะ ล็อกเรียบร้อย ทีนี้ก็เปิด อ่ะ ให้เบลหลบหน่อยแล้วลูก
มีไฟ
พอจะเปิดไฟแล้ว นี่แก๊สออกมาแล้ว กด หูยติดเลยอ่ะ
โอ้ยครั้งเดียวอ่ะให้แม่ลองเปิดบ้างสิ
เออมันติดเลยอ่ะ
ให้แม่ลองเปิดบ้างสิ
อ่าอ่าอ่าแม่ชอบ แม่ชอบ เอ้า แม่ลองจุดดู อ่า ไม่ติด
อ๋อลองไอ้นี่หน่อยข้างๆนิดนึง
อืม ใช
โห่ดีอ่ะแก๊สเลยอ่ะ
โหย นี่มันเตาแก๊สไฟออกสีฟ้าด้วยเนาะ
อืมใช่
ที่เรามีอันนั้นมันไฟออกสีแดง
โอ้โหฟินเลย
อืม หูยร้อนเร็ว กระทะนี่ร้อนเร็วมากอะ่ะ เมื่อกี้เพิ่งแป๊บเดียวเองอะ่ะ อืม ผ่านยี่ห้อ Zagio นะครับ ดูดิ สามารถเร่งแก๊สลดแก๊สได้ แล้วล็อกกระป๋องได้ เวลาเราไม่ใช้แล้วเราก็ปิดอย่างนี้ เออ เก็บ
เก๋
โอ้ยร้อน มันร้อนเร็วมากเลยอ่ะ
อืมโอเค
ดีจังเลย เดี๋ยวเซิร์ฟชาบูกันซะเลยเนี่ย อาเมเบล เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมทำไง
เออมีเนื้อแพ็คอยู่นะ
เยี่ยม
เยี่ยม
เออ เดี๋ยวจะลองกันเลยวันจันทร์อังคารเนี่ย
อ๋อ ลองวันจันทร์นะวันจันทร์ทำอะไรปะหยุดปะ
เออ หยุด
ลองจับ
โอเค สรุปนะครับ ตัวนี้ จุดง่ายแล้วก็ไฟร้อนดี แล้วก็มีที่บังลมไว้ให้นิดหนึ่งด้วย แล้วก็จะที่ชอบมากก็คือที่ล็อกกระทะตัวนี้เนาะ
ใช่
กระทะไม่ต้องกลัวตก ไม่ต้องเอียง ไม่ต้องกลัวที่จะร่วงลงมาด้วยนะ
ออกแบบดีมาก
ออกแบบออกมาได้ดีมากเลย แล้วก็ดูดิ การเก็บกระโปรงกระป๋องอ่ะ ก็ ก็ดีนะ กำลังดี
ใช่
ไม่ถือว่าเล็กจนเกินไป มันก็กระทัดรัดในการพกพา แล้วที่ดีไปกว่านั้นก็คือ มีกล่องแบบนี้ให้ด้วย สามารถที่จะยกไปปิ๊คนิคได้เลย เนี่ย ค่อนข้างที่จะ เรียบร้อยดีมากเลยนะตัวนี้ โอเค
แล้วเจ้าตัวนี้ล่ะเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยเหมือนกัน
เรียบร้อย
<laughs> ดูดิ เรียบร้อยขนาดไหน ดูดิ อื้อเนี่ย โอเค วันนี้สำหรับอุปกรณ์แคมปิ้งของเราก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเที่ยวดะเที่ยวยกครัวทัวร์แก๊งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีอุปกรณ์แคมปิ้งมารีวิวให้ดูเยอะๆเนาะ ก็จะเป็นอุปกรณ์แคมปิ้งที่เราใช้งานแหละ คงไม่ได้อุปกรณ์ที่เราไปซื้อมาเพื่อมารีวิว ซื้อมาเพื่อใช้งานจริงๆนะครับ
มันเด็ดไม่ได้